โรงเรียนนะคะว่าท่านมีความคิดเห็นเป็นพิเศษว่าอย่างไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้พวกเราก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะคิดว่าทุกท่านคงจะพร้อมแล้วนะคะถ้าพวกเราพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คุณภาพของคนเป็นปัจจัยหลักสู่ความสำเร็จของการพัฒนาประเทศ และการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 จึงได้กำหนดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ วันนี้เรามาเรียนรู้การดำเนินงานระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ณ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฝ่ายมัธยม จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเป็นอย่างไร
แผนพัฒนาการศึกษาใช่ไหม ก็ของโรงเรียนเราก็ทำ แผนการดำเนินงานในรูปแบบของแผนกลยุทธ์ ก็จะอ้างอิงเชื่อมโยงจากแผนกลยุทธ์ของมหาวิทยาลัย เป็นหลักแล้วก็ หลักๆก็จะมีกลยุทธ์อยู่ 7 ด้าน ก็เกี่ยวกับพัฒนานักเรียนด้วยพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ให้มีความพร้อมเข้าสู่ อาเซียนแล้วก็ระดับสากล แล้วก็ เป็น บริการวิชาการทางบริการวิชาการต่อสังคมด้วยแล้วก็จุดเน้นในการพัฒนาบุคลากร ทางด้านการวิจัยก็จะมีการพัฒนา การวิจัย แล้วก็ การบริหารจัดการระบบต่างๆระบบการบริหารจัดการ แล้วก็มีการ จัดทำแผนในส่วนนี้แล้วก็พัฒนาในส่วนนี้ แล้วก็ มีการพัฒนา ในด้านอัตลักษณ์ของโรงเรียน ให้สอดคล้องกับมหาวิทยาลัยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเน้นสีเขียวอย่างเงี้ย แล้วก็ การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ต่างๆเรา ก็จะเน้นในตรงนี้ แล้วก็ไอ้ข้อแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับนักเรียนมากกว่าที่จะพัฒนานักเรียนให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ ออกไปเข้าสู่สถาบันอุดมศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครับ
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา หรือสกอ.แต่การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาก็เหมือนกับโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ซึ่งมาตรฐานการศึกษาประกอบด้วย 15 มาตรฐาน
งานแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเป็นอย่างไร
การดำเนินงานใช่ไหมครับก็จะเป็น โรงเรียนเราก็จะมีโครงสร้างอยู่แล้ว ก็จะมีผู้บริหารอาจจะมีผู้อำนวยการรองแล้วก็ผู้ช่วยผู้อำนวยการ แล้วก็จะมีฝ่ายต่างๆก็จะมีหัวหน้างาน แล้วก็จะมี แบ่งหน้าที่กัน ในปีการศึกษาในปีงบประมาณก็จะมี หน้าที่หลักแล้วก็ติดตามโดยจะมีคณะกรรมการ บริหารโรงเรียนด้วยเป็นหลักประมาณ20 คน อาจจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้วก็ ดำเนินงานติดตาม ในแผนปฏิบัติการประจำปี แล้วก็ แผน ปฏิบัติราชการทั่วไป แล้วก็ในการติดตามก็นั่นแหละก็จะมีหัวหน้างานแล้วก็ เป็นผู้ติดตามแล้วก็ อาจารย์แต่ละคนก็เป็นผู้ติดตามด้วยเหมือนกัน
การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก็จะอิงตามเกณฑ์มาตรฐานของสพฐ.โดยมีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาประเมินเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการดำเนินงานที่ได้จัดเตรียมไว้ นอกจากนี้การดำเนินงานระบบประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนยังมีการนำระบบสารสนเทศที่ทันสมัยมาช่วยในการบริหารจัดการ เช่นการส่งเกรดของครูผู้สอน การรายงานผลการเรียนผ่านระบบออนไลน์ให้แก่ผู้เรียนและผู้ปกครองได้รับทราบเป็นต้น
ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างไร
ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ก็ส่วนตัวคิดว่ามีประโยชน์ ในสถาบันการศึกษาเนาะทุกที่เนาะ แล้วก็ช่วยให้ หน่วยงานหรือว่าสถานศึกษามีมาตรฐาน อยู่ในระดับมาตรฐานที่ เรียกว่าส่วนกลางหรือว่า ผู้บริหารพึงพอใจ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ เป็นมาตรฐานหนึ่งทำให้ ความพึงพอใจของผู้ปกครองหรือว่าผู้มาใช้บริการใช่ไหมเขาก็จะ วัดได้ว่ามีการประกันคุณภาพนะแล้วก็จะมีความไว้ ความเชื่อใจมีความพึงพอใจ กับสถาบันแห่งนี้ได้ ก็จะเป็นประโยชน์ถ้าสมมติว่าไม่มีการประกันคุณภาพหรือไม่มีเกณฑ์อะไร ไม่รู้ว่า สถาบันนี้อยู่ในระดับไหนเขาคนที่มาใช้บริการก็จะไม่มั่นใจใช่ไหม อันนี้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง
การประกันคุณภาพการศึกษามีความสำคัญ 3 ประการคือ 1. ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลคุณภาพการศึกษาที่เชื่อถือได้ 2. ป้องกันการจัดการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพ 3. ทำให้ผู้รับผิดชอบในการจัดการศึกษา มุ่งบริหารจัดการการศึกษาสู่คุณภาพและมาตรฐานอย่างจริงจัง มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง เพราะการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ คุณภาพของการศึกษาจึงจำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ จริยธรรม และคุณธรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some more.